สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะ น้องหนุ่มแลกข่าวนะคะแลกข่าวว่าเออลานแม่สายจะเปิดแล้วนะคะลานลานไซแลนด์แม่สายท่าขี้เหล็กนะคะเขากำลังจะเปิดแล้วนะคะ ก็มีพนักงานนะคะมาทำความสะอาดนะคะ แล้วก็คนในเชียงตุงนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเออจะได้ไปแม่สายกันแล้วเนาะเออที่เชียงตุงคนเชียงตุงอ่ะเออส่วนมากไปแม่สายกันนะคะ ไม่ได้ไปประมาณสองปีสองปีกว่าแล้วเนาะ ก็โควิดเป็นสาเหตุนะคะที่ปิดร้านเนาะไม่ได้ไปกันนะคะ คนเชียงตุงก็ คิดถึงแม่สายกันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปสองปีกว่าแล้วที่เชียงตุงคนเชียงตุงเนี่ยเออส่วนมากจะไปแม่สายนะคะ ไปแม่สายไปที่ประเทศไทยมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเออสื่อสารกันง่ายนะคะ แล้วก็เออภาษาก็คล้ายๆกันเหมือนกันนะคะ คนเชียงตุงก็นิยมดู ละครไทยนะคะ คนเชียงตุงเนี่ยส่วนมากนี่จะไปแม่สายไปประเทศไทยเอ่อ อ่าที่ย่างกุ้งน่ะที่ย่างกุ้งแบบว่าในประเทศพม่าเนาะถึงอยู่ในประเทศพม่าก็ไม่ไม่ไม่ค่อยไปเที่ยวในประเทศพม่าเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเออสื่อสารกันยากนะคะ แล้วก็พูดภาษาพม่าไม่ค่อยคล่องนะคะ บางคนก็ไม่รู้เลยนะคะ ภาษาพม่านะคะ คนที่รู้รู้คนที่รู้ภาษาพม่าแบบเออ รู้แบบว่าคุย คืออ่าอะไรนะสื่อสารกันไล่มากที่สุดก็เป็นคนที่เอ่อเรียนสูงๆเนาะแล้วก็ เข้ามหาลัยนะคะแบบเอ่ออย่างพี่นิรินอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็พี่ซิมฮัก ประมาณนี้เนาะก็เขาอ่ารู้ภาษาพม่านะคะ <laughs> ก็ไปแบบก็ไปอ่าทางย่างกุ้งเนาะก็จะแบบว่าสื่อสารกันง่ายส่วนมากเนี่ยคนเชียงตุงจะนิยมไปประเทศไทยนะคะ แล้วก็ไปทำงานประเทศไทยด้วยนะคะ เยอะที่สุดเลยค่ะคนอ่าในเชียงตุงนะคะ ไปทำงานที่ประเทศไทย เอ่อ เอ่อคนพม่าก็ไปเหมือนกันเนาะเพราะว่าเอ่อค่าแรงก็เยอะนะคะ แล้วก็สโลกอะไรประมาณนี้นะคะ ที่ประเทศไทยเนี่ยสโลกมากๆเลย เพราะว่าอืมปิดร้านเนี่ยคนเชียงตุงเนี่ยเงียบเหงามากเลยไม่ได้ไปประเทศไทยอย่างเนี้ย ของกินของใช้ที่เอ่อ อ่าที่เชียงตุงแบบว่าใช้นะคะ แบบว่าขนมพวกขนมพวกอ่าน้ำมันอะไรใช้กับข้าวอะไรประมาณนี้ก็ส่วนมากเนี่ยนำเข้าจากไทยหมดเลยนะคะ เพราะว่าคนเชียงตุงก็ ใช้แต่ของไทยอะไรประมาณนี้นะคะ ของกินของใช้ก็ กินแบบเอ่อเอ่อใช้ของไทยเยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าเอ่อที่พม่าเนี่ยของกินของใช้เนี่ยจะแบบว่าน้อยกว่าที่อ่าของกินของใช้ที่ไทยนะคะ เพราะว่าอืมพวกขนมอะไรพวกต่างๆนานาเนาะเขานำเข้าจากไทยหมดเลยนะคะ เพราะว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะคุณภาพดีนะคะ ก็ง่ายๆก็เออพูดง่ายๆก็แบบว่าเออคนในเชียงตุงก็เออ อาศัยที่ไทยเอ้ยประมาณนี้แหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะก็คล้ายๆประมาณนี้นะคะ ร้านปิดเนี่ยที่เชียงตุงก็แย่เลยนะคะ เพราะว่าเออทำงานอะไรก็แย่ไปหมดนะคะ เพราะว่าอืมของของที่นำเข้าจากไทยก็แพงขึ้นนะคะ แล้วก็เออมันจะมีภาษีเยอะ ภาษีเยอะหน่อยนะคะ ก็จะแพงขึ้นนะคะ ของค่ากินค่าใช้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็รู้ข่าวว่าร้านจะเปิดนี้นะคะโอ้โหดีคนเชียงตุงก็ดีใจมากเลยนะคะ บางคนก็เตรียมตัวเออจะไปเที่ยวจะไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะไปทำงานแบบนี้นะคะ ก็ดีใจมากๆเลย บางคนก็สิทธิ์วัคซีนรอแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เออบางคนก็เอยอยากไปทะเลอะไรสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทะเลที่ประเทศพม่าก็มีอยู่นะคะ แต่ว่าคนเชียงตุงเนี่ยจะไปประเทศพม่าเนี่ยเออจะไปประเทศพม่าไม่ใช่จะไปเที่ยวในเมืองพม่าเนาะในพม่าแบบนี้ก็เออสื่อสารกันยากเหมือนเออสื่อสารกันยากนะคะ เหมือนน้องคำหนูพูดเมื่อกี้นะคะ ก็ถ้าไปไทยเนี่ยสื่อสารกันง่ายนะคะ เพราะว่า เออไม่รู้ไม่รู้หนังสือไทยแต่ก็พูดไทยได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆเด็กๆอ่าตั้งแต่ เด็กๆมานะคะเด็กๆสมัยนี้ก็พูดพูดไทยได้นะคะ แต่น้องของหนูยังพูดไม่ชัดเหมือนเด็กๆที่โตมาตอนนี้นะคะ เพราะว่าน้องหนุ่มในลอลิงยังเป็นลอเลอลอเลอยังเป็นลอลอลิงอยู่เลยนะคะ ก็ไพหลับก็เป็นไพหลับอะไรไปหมดเลย <laughs> ผสมผสานกันไปหมดเลยนะคะ ที่เชียงตุงก็นิยมดูอ่าละครไทยอะไรประมาณนี้เนาะเด็กๆก็เลยรู้ภาษาไทยนะคะ ก็แบบนี้แหละที่คนเชียงตุงไปเที่ยวประเทศไทยเยอะที่สุดอะไรเนาะ ก็ ทะเลที่พม่าก็มีอยู่แต่ว่าสื่อสารกันยากนะคะ แล้วก็อืมถ้าไปที่ ประเทศไทยเนี่ยนำพาสปอร์ตแล้วก็วีซ่านะคะ แล้วก็ไปได้แล้วนะคะ ก็สื่อสารกันง่ายแบบว่าจ้าเราจะไปซื้อกับข้าวจะไปซื้ออะไรอย่างเนี้ยเราเราไม่รู้เราไม่รู้ภาษาเอ้ยเราไม่รู้แบบว่าหนังสือไทยแล้วก็ไปพูดไทยได้เราก็สั่งอะไรอย่างนี้ได้แล้วนะคะ ถ้าที่ประเทศถ้าไปเที่ยวที่ประเทศพม่าเนาะก็จะแบบว่าเออจะกินอะไรอย่างนี้อย่างนั้นบางคนก็ไม่รู้นะคะต้องอ่ามีไกด์ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าไปประเทศไทยไม่ต้องมีไกด์ก็ได้นะคะ แล้วก็เออเราไป อ่าเราไปที่นี่ที่นี่ที่นี่เราก็ถาม ถ้าเราไม่รู้ที่เราก็ถามอย่างนี้ก็ได้ไม่งั้นก็ search ในโทรศัพท์อ่า เขาเรียกว่า Google ใช่ไหมอย่างนี้ก็ได้นะคะอืม ที่พม่านี่โอ้เหมือนตึ๊บเลยนะคะขนาดน้องหนุ่มไล่เรียนภาษาพม่าน้องหนุ่มก็ยังพูดภาษาพม่าไม่โอเคเลยนะคะ ถ้าประเทศไทยเนี่ยโอเคเลย น้องหนุ่มก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้ยินว่าจะเปิดประเทศแล้วอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็เห็นเพจเชียงตุงนะคะรักเชียงตุงนะคะ แล้วก็ลงลงว่าเออ เขา เขาเต็มเต็มแบบว่าล้างหน้าลานล้างทำความสะอาดอะไรประมาณนี้เนาะจะเปิดประเทศอย่างนี้นะคะ ก็เห็นเขาลงข่าวก็ดีใจมากเลยนะคะ ก็อยากให้ถึงวันที่เปิดประเทศมากๆเลยค่ะ เปิดลานอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่ามันติดสายแลนนะคะ ไปก็ไปถึงแค่แม่สาย เอาไปถึงแค่ท่าขี้เหล็กนะคะ แล้วก็มองไปที่แม่สายนะคะ ห่างแค่เพียงเอื้อมมือนะคะ แต่มันคือแสนไกลมากเลย ก็ดีใจตอนที่น้องหนุ่มเอ่อยังไม่แต่งงานเนาะก็เลยแบบอืมตอนเขาไม่ปิด ไม่ปิดอ่าไม่ปิดร้านนะคะก็ไปไปมามาแบบไปเที่ยวไปอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็น้องหนูยังคิดในใจว่าเออตอนนั้นอยากก็อยากทำงานที่ประเทศไทยเนาะเพราะว่า อืมก็ไม่ได้ทำนะคะเพราะว่าเขาปิดไปแล้วอย่างนี้นะแต่ถ้ามีโอกาสก็อยากไปนะคะอยากไปเที่ยวอีกนะคะ ก็อยากไปแหละเออถ้าไปไว้ถ้าเขาเป็นหลานได้ไปแน่นอน <laughs> ดีใจมากๆเลยถ้าพี่อ่าถ้าเปิดหลานเนี่ยพี่พี เอฟ ซี ก็จะไล่มาเที่ยวอ่าเชียงตุงนะคะแล้วก็จะจะไล่มาเห็นอ่าสาวๆยูทูบเบอร์หลายคนที่เชียงตุงเนาะแล้วก็เหมือน บางบางคนก็พี่พี เอฟ ซี ก็อยากมาเที่ยวแต่ว่าติดที่ลานปิดนะคะแต่ตอนนี้ก็เขากำลังจะเปิดแล้วนะคะเตรียมตัวกันไว้นะคะถ้าอยากมาเที่ยวเชียงตุงนะ ดีใจมากเลยแล้วพูดก็ติดติดขัดขัดแล้วก็พูดก็ไม่ชัดอีกแล้วก็พูดแบบว่าไวนิดนึงนะคะท้องน้องน้องขนมตื่นเต้นนี่ยิ่งพูดไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ยดีใจ <laughs> อยากไปทะเลอีกสักครั้งหนึ่งน้องหนุ่มเคยไปครั้งหนึ่งนะคะอยากไปอีกนะคะไปที่พัทยาใช่ไปเที่ยวไปทะเลแค่วันเดียวนะคะ แต่ก็ ตอนนั้นก็ไม่มีโควิดเนาะกลับมาแล้วแค่เจ็ดวันอะไรประมาณนี้เนาะโควิดก็เข้าแล้วก็ตกใจเลยถ้าถ้าไม่รีบกลับเนี่ยโอ้หลานปิดแน่นอนเลยแล้วก็อะไรอยู่ไม่สาย <laughs> ทำไมน้องหนุ่มแบบว่าเออไป ไปเที่ยวที่ไทยเนาะเพราะว่าญาติๆที่อ่าอยู่เชียงตุงนะคะก็ไปอยู่ที่ไทยก็มีแบบนี้นะคะไปอยู่ตั้งแต่เขาไม่มีหลานแล้วนะคะไม่มีหลานข้ามไปข้ามมาอย่างนี้ไม่มีนะคะแต่ว่าข้ามไปข้ามมาสลกอะไรประมาณนี้ตอนที่ไม่มีหลานนะคะตั้งแต่น้องหนุ่มยังไม่เกิดเนาะเขาไปอยู่ที่ไทยแบบนี้นะคะตั้งแต่ไม่มีหลานแล้วอะแต่ นานๆแล้วก็เขาก็ทำหลานขึ้นมาอย่างนี้เหรอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็รู้ว่าญาติๆไปอยู่ที่นั่นเนี่ยตั้งแต่ไม่มีหลานแล้วแล้วก็ไป เออส่วนมากเนี่ยคนเชียงตุงจะไปแบบเออขายของแบบว่าเอาของที่ไทยมาขายเชียงตุงเชียงตุงไปขายที่ไทยอะไรประมาณนี้เนาะอ่าที่แบบว่าที่ไทยไม่มีแบบเนี้ย ตอนดูว่าหลานจะเปิดแนวคนเชียงตุงเนี่ยดีใจมากๆเลยนะคะไม่ใช่น้องคนหนุ่มคนเดียวนะที่ดีใจนะคนเชียงตุงคนที่ไหนก็ดีใจนะคะ เพราะว่าปิดประเทศนานเนี่ยบางคนก็ไปเที่ยวที่ไทยก็สลกอะไรประมาณนี้นะคะแบบว่าสื่อสารกันก็ง่ายแล้วก็โอ้ของกินของอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ เออเซเว่นก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย <laughs> มันสลกจริงๆนะแล้วก็ภาษาก็แบบ สื่อสารกันง่ายแล้วก็พูดกันก็เข้าใจเพราะว่าเออเชียงตุงกับที่ประเทศไทยเนาะมันเหมือนพูดภาษาคล้ายๆกันเลยอะฟังกันรู้เรื่องแล้วก็ฟังกันเข้าใจอะไรประมาณนี้นะคะ ดีใจเอ้ยจะได้ไปไหมเนี่ย เออ <laughs> น้องหนุ่มก็เต็มสิทธิ์วัคซีนสองเข็มแล้วนะคะ ที่เชียงตุงไม่มีเข็มสามนะ สิทธิ์สองเข็มแล้ว แต่เขารับคนวันละ สองพัน เองนะคะ ข้ามไปประเทศไทยนะคะ สองพัน คน ไม่รู้ว่าเขาจะให้นอนไหม หรือว่าให้ข้ามไปแล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็กลับอย่างนี้ไหม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่รู้ๆว่า เออ ได้ข่าวว่าเขาจะเปิดอย่างนี้เองนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเปิดวันไหนนะคะ ไม่รู้ว่าเดือนหน้าหรือเปล่าเนาะ น่าจะเดือนหน้าแหละ ไม่เดือนหน้าก็เดือนหน้าอีกแหละ <laughs> ได้ไปที่ประเทศไทยสองปีกว่าแล้ว ก็คิดถึงญาติๆที่ประเทศไทยมากเลยนะคะ ก็แบบว่าไล่แต่โทรคุยกันผ่านแบบว่าผ่านแชทอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องอะไรก็เล่าให้กันฟังแบบเนี้ย ที่ประเทศไทยเป็นไงบ้าง เอ่อ โควิดเป็นไงบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คุยกันแบบนี้เนาะ แต่ตอนนี้รู้ว่า อ่า ร้านจะเปิดเนี่ยดีใจนะคะ อ่า ดีใจว่าญาติก็จะไล่กลับมาเชียงตุง แล้วก็มาเที่ยวมาอะไรประมาณนี้ แล้วก็คนเชียงตุงก็จะไล่ไปเที่ยว เอ่อ แม่สายประเทศไทย หรือว่ามากกว่าแม่สายอีกนะคะ คนเชียงตุงส่วนมากเนี่ยจะเที่ยวแม่สายมากกว่านะคะ เพราะว่า เออ ถ้า ถ้าไปไกลกว่าแม่สายเนี่ยค่าเดินทางจะเยอะเยอะเยอะขึ้นนะคะ ถ้าไปแม่สายเนี่ย เอ่อ ค่าเดินทางก็จะน้อยนะคะ แล้วก็จะไปไวอยู่นะคะ เอ่อ บางคนก็ไม่ได้ไปสักครั้งนะคะ เช่นน้องคำสอนนะคะ ไม่ได้ ไม่เคยเนาะ น้องคำสอนที่ เอ่อ เป็นตากล้องให้น้องคำหนุ่มนะคะ ไม่เคยไปเที่ยวประเทศไทยเลยนะคะ ขนาดแม่สายก็ไม่เคยนะคะ ถ้าขี้เหล็กก็ยังไม่เคยนะคะ เอาง่ายๆเลย หนองตุงก็ไม่เคยมานะ หนองตุงที่ เอ่อ ในเชียงตุงเอง หนองตุงที่กว้างๆในเมืองเชียงตุง น้องเขายังไม่เคยเลยนะคะ <laughs> ก็ถ้ามีโอกาสก็จะพาน้องเขามาชมหนองตุงอยู่นะคะ โอ้ น้อง น้อง น้องคำสอนก็บอก โอ้ย อยากไปเที่ยวประเทศไทยอย่างเนี้ย แต่ก็ร้านก็รันมาปิด แล้วก็ เออ ต้องมีวัคซีน ไว้วัคซีนอะไรประมาณนี้เนาะ เออ น้องคำสอนก็ยังไม่มีบัตรนะคะ เพราะว่า เออ อายุยังไม่ถึงด้วยแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้กำลังทำอยู่ แต่ยังไม่ไล่นะคะ บัตรก็ใช้ เอ่อ เราอยู่ในประเทศ อ่า พม่านะคะ ส่วนเราก็ทำบัตรพม่าเองนะคะ ถ้าไปแม่สายเนี่ยไม่ต้องยุ่งยากนะคะ บัตรพม่าเราก็ข้ามไปแล้วก็ไปเขาให้เจ็ดวันนะคะ ตอนที่ไม่ร้านไม่ปิดเขาให้เจ็ดวันเนาะ แต่ตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ถ้าไปไกลกว่าพม่า เอ่อ ถ้าไปไกลกว่าแม่สายนะคะ ต้องมีพิซซ่าพาสปอร์ตนะคะ ไปเช่น เอ่อ เชียงใหม่เนี่ยขอไปเดินทางก็ไปได้นะคะ แล้วก็เชียงใหม่ขอไปเดินทางแบบว่าบัตรของเราขอไปเดินทางก็ไปไล่ แล้วก็เชียงรายก็เหมือนกัน ถ้าไปไกลกว่าเชียงใหม่เชียงรายอะไรประมาณนี้ต้องใช้พาสปอร์ตแล้วก็พิซซ่านะคะ พิซซ่าเขาก็ให้ห้าปี เอ้ยไม่ใช่พิซซ่าไม่ให้ห้าปี พาสปอร์ตให้ห้าปี พิซซ่าเนี่ยให้สองเดือนนะคะ ดีใจดีใจดีใจแบบไม่ถูกเลยเนี่ยมือทำอะไรก็ไม่รู้อะดีใจ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะน้องหอมหนุ่มตื่นเต้นแล้วก็เออได้ข่าวว่าหลานจะเปิดแล้วก็ดีใจมากๆนะคะก็เลยมาอัปเดตให้พี่พี เอฟ ซี อ่าอ่าไล่ฟังกันนะคะว่าคนเชียงตุงหลานเปิดเนี่ยดีใจแค่ไหนนะคะแล้วก็เออจะไล่ไปประเทศไทยเนี่ยต้องแบบเออตื่นเต้นแค่ไหนดีใจแค่ไหนนะคะบางคนก็เอ้ยถ้าไปถ้ามาเนี่ยต้องได้เยจมูกเนาะต้องได้เยต้องได้เยไม่ใช่ต้องได้เยอยู่แล้วเนาะเพราะว่าข้ามประเทศไง ก็ส่วน <clears throat> ส่วนมากคนเชียงตุงดีใจมากเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปก็จะลาไปแล้วนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องหอมหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโอ้ไก่เยอะมากเลยตอนนี้โอ้ไม่บริเวณนี้ไก่เยอะมากเลยได้ยินเสียงไก่